คุณครูอยากเป็นคุณครู 24 ชั่วโมงเลย ลูกใครไม่สำคัญ ลูกศิษย์ฉันสำคัญทุกคน
นี่คือเสียงจากคุณครูที่คอยดูแลเด็กคนหนึ่ง ที่ต้องเผชิญกับโรคร้ายและความลำบากทางครอบครัว และในวันนี้เราจะได้รับรู้เรื่องราวของเด็กน้อยหัวใจแกร่งคนนี้กันค่ะ
สวัสดีครับ โอ้โหน้องอะไรลูก
น้องธันวาครับ
น้องธันวาชื่อธันวาแสดงว่าเกิดเดือนธันวาคมหรือเปล่า
ใช่ครับ
ใช่ไหมอ๋อวันนี้มากับใครครับธันวา
มากับครูครับ
คุณครูนะคุณครูเลยฮะ
คุณครูนภสุจันเมืองค่ะ
อ๋อเป็นไงบ้างวันนี้จะมาร้องเพลงนะ
ครับ
ใครสอนร้องเพลงของหนูอ่ะ
ครูนภสุครับ
คนทั้งประเทศรอฟังเสียงเราอยู่นะเอ้าขอกำลังใจจากคุณครูหน่อย
เอาสู้ๆธันวา
เย่
กดหน่อย เต็มที่นะลูกนะธันวาทำได้นะ สัญญา สัญญาธันวาสู้นะสู้สู้นะลูก
มา
ไป
ธันวาทำได้อยู่แล้ว ลุยเลยครับธันวา
สวัสดีครับ ผมชื่อ น้องธันวาครับ อายุ10 ปี มาจากจังหวัดสตูลครับ
เดี๋ยวลูกธันวา
ครับ
ขาไปเลอะอะไรมาลูก
เป็น โรคเชื้อ ราเชื้อรังครับ
เชื้อราเรื้อรัง
เชื้อราเรื้อรังโอ้ยโทษทีลูก
ถ้าไม่รักษาจะกลายเป็นมะเร็งผิวหนังครับ
โอ้
แล้วมันเป็นได้ยังไงลูก
ตายป้าไม่ป้าเห็นนึกว่าไปนั่งอยู่ข้างหลังระหว่างรอแล้วก็ออกมาแล้วอะไรมันเลอะเทอะป้าก็เลยถาม โอ้เป็นโรคเชื้อราเรื้อรัง
คันไหมลูก
คันไหม
คันครับ
หนูเป็นมานานหรือยังคะ
นานแล้วครับ
ไปติดจากอะไร
เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นได้ยังไงลูกเล่าให้ป้าฟังได้ไหมมันเริ่มต้นจากยังไงลูก
เริ่มต้นจากน้ำเหลืองเสียครับ
มันเกิดจากอะไรคุณครูได้
คุณครูสาเหตุก็น่าจะหนึ่งความไม่สะอาด เพราะบริเวณบ้านเนี่ย บอกเลยว่าสลัมดีๆนะเนี่ยเพราะว่าอยู่กัน9 คน พี่น้องเนี่ยก็คือหมายความว่า ห้องหับอะไรเนี่ยคือความสะอาดไม่มี
สุขลักษณะไม่ดี
เลย
นะครับ
แล้วก็เขาจะลุยโคลนไปในคลองเพื่อช่วยปู่ตกปู ไปตกปูกับปู่
ก็เกิดจากสิ่งที่เขาต้องช่วยเหลือครอบครัว
ใช่ค่ะสาเหตุมาจากนั้นเขาก็ต้องทำ
แล้วหนูอยู่กับใครลูกหนูอยู่กับใคร
อยู่กับปู่กับย่าครับ
แล้วพ่อกับแม่หนูแล้วลูก
พ่อกับแม่เลิกกันครับ
แล้วเขามาเยี่ยมหนูไหมลูกมาหาหนูไหม
พ่อมาเยี่ยม แต่แม่ไม่มาเยี่ยมครับ ไม่เห็นหน้าแม่มา3 ปีแล้วครับ
ขอบคุณนะ แล้วหนูมีน้องไหมลูกมีพี่น้องไหมที่
พี่น้องแท้ๆมีอยู่หนึ่งคนครับ
อยู่ด้วยกันกับหนูใช่ไหมลูก
ไม่ครับแม่พาไปครับ
อ๋อคุณแม่เอาน้องหนูไปคนนึง
ครับ
แล้วหนูคิดถึงคุณแม่กับคุณพ่อไหมลูก
คิดถึงครับ
หนูอยากพูดอะไรกับท่านไหมลูก
ผมรักพ่อกับแม่มากครับ ตอนที่ผมไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่ ผมก็เสียใจครับ เพราะผมอยากอยู่กับพ่อกับแม่ครับ ผมรักพ่อกับแม่ที่สุดครับ อยากให้แม่กลับมาหาผมด้วยนะครับ
คุณครูไปเยี่ยมบ้านนะคะคุณครูก็เห็นสภาพความเป็นอยู่ของน้องธันวาลักษณะไม่เป็นบ้านแบบต่อเป็นเพิงต่อไปเรื่อยๆค่ะ ก็ มีเศษไม้หรือว่าอะไรนี่ก็เอามาทำต่อเพื่อที่จะให้ลูกหลานได้บ้านเราว่าที่ซุกหัวนอนที่พอจะนอนได้ค่ะลูก
ตอนนี้ผมอาศัยอยู่กับปู่กับย่า พี่ๆน้องๆทั้งหมด11คนครับ
คุณย่าเนี่ยไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ และเป็นโรคหอบด้วยอัลไซเมอร์ด้วยต้องทานยา3 ชั่วโมงครั้ง
ผมสงสารปู่ครับ ที่ปู่ทำงานคนเดียวครับเลี้ยงพี่น้องอีกตั้งหลายคนครับ
บางครั้งที่คุณครูไปเจอนะคะสภาพ เอากล้วยอะค่ะกล้วยน้ำว้าสุกนะคะมาแขวนไว้ที่หน้าบ้านเลยเป็นเครือเลยค่ะแล้วก็ถ้าวันไหนไม่ได้ทานข้าวหรือไม่มีกับข้าวน้องก็จะทานกล้วย แทนนะคะแล้วก็มาโรงเรียน
หนูอยากพูดอะไรถึงปู่กับย่าไหม
ขอบคุณที่ปู่กับย่า เลี้ยงผมมาตั้งแต่เล็กๆซื้อขนมอะไรให้ผมกินครับ ผมรักปู่กับย่ามากที่สุดครับ รักเท่าๆกับพ่อแม่ครับ
ดีใจนะลูกนะที่ธันวามาตรงนี้นะลูกนะ หวังว่า อาจจะมีได้หลายสายตาที่มองเห็นแล้วก็เอ็นดูหนู ประสุภาวนาขอให้ หนูได้พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆวันนี้ธันวาตั้งใจจะร้องเพลงอะไรลูก
ไม่มีข้อแม้ตั้งแต่เริ่มต้นครับ ที่ผมชอบร้องเพลงเพราะว่าคุณครูเอาผมไปฝึกครับ บางทีคุณครูเอาอาหารจากโรงอาหาร แบ่งมาให้ผมครับแล้วซื้อแปรงสีฟันให้ครับครูซื้อของอะไรให้ผมหลายอย่างครับ หลายอย่างครับ ผมนับไม่ถ้วนเลยครับ
ก็คือคุณครูคิดว่าคุณครูคือผู้ให้ ในที่นี้ให้ทุกอย่างที่สามารถให้ได้ถามว่าลำบากไหมเหนื่อยไหมยอมรับเพราะน้องธันวาเป็นคนที่ไม่เคยได้รับอะไรมาก่อนเลยคือต้องเริ่มจากศูนย์เลยเริ่มจากศูนย์ทุกอย่างเลยต้องปรับหมดเลย คุณครูอยากเป็นคุณครู24 ชั่วโมงเลย ลูกใครไม่สำคัญลูกศิษย์ฉันสำคัญทุกคนคิดอย่างนี้ค่ะ
ผมชอบร้องเพลงได้ก็เพราะว่าคุณครูครับ ครูบอกว่าไม่ต้องตอบแทนครับ ครูไม่เอาของตอบแทนครับแต่ครูให้ผมเป็นคนดีครับเรียนเก่งๆครับ สิบ่ถามเธอเคยรักใคร ก่อนมาเจออาย สิบ่ถามว่าในหัวใจ ลืมไผได้แล้วบ่ รักกันเท่าที่อยากรักเท่าที่เธอรักได้ก็พอ บ่เคยขอ ว่าอายต้องเป็นคนสำคัญ อยากให้อายเป็นแค่ที่พักใจ หรือเป็นอะไรก็ได้ทั้งนั้นถึงแม้ว่าเราจะอยู่ด้วยกันแต่ชีวิตยังเป็นของเธอ ไม่มีข้อแม้ตั้งแต่เริ่มต้นสุดแต่เธอจะให้เป็นไป หัวใจอายอยากให้เธอมีความสุขเสมอ ไม่มีข้อแม้ให้เธอลำบากมีแต่ความรักเต็มใจให้เธอหูไว้เด้อเธอเป็นจังใดอายก็ยินดี
ธันวาทำดีแล้วลูก ก็ ธันวาทำทุกอย่างพูดทุกอย่างมาจากใจอะ เล่าเรื่องทุกอย่างก็ออกมาจากใจนี่มันคือเสน่ห์ไง การร้องเพลงวันนี้ ทักษะพื้นฐานถือว่าดีนะลูกนะฝึกฝนต่อไปนะเดี๋ยวฟังเพลงเยอะๆลูกนะ
ครับ ครับขอบคุณครับ
พูดไม่ออกเลยครู คืออย่างน้อยครูก็ดีใจที่หนูมาที่นี่นะลูก แล้วก็ต้องชื่นชมว่าหนูเป็นเด็กที่ ฉลาดและก็เข้มแข็งมากนะ ชีวิตก็เจอหลายอย่างเลยนะฮะแต่อย่างน้อยหนูก็มีคุณปู่คุณย่า แล้วก็คุณครู ดูแลหนูอยู่ และที่สำคัญหนูก็ดูแลตัวเองดีด้วยลูกทั้งที่เป็น อะไรหลายๆอย่าง ในทางที่มันน่าจะหดหู่แต่หนูก็เข้มแข็ง อาจจะมีเหตุผลมากมายที่ทำให้ชีวิตต้องเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าขอได้ก็อยากจะขอ คุณพ่อคุณแม่ โดยเฉพาะคุณแม่นะครับ ก็อยากให้มาเยี่ยมหนูนะครับ แต่ครูเชื่อว่าคุณแม่ต้องมาเยี่ยมหนูนะ วันนี้กับการร้องเพลงธันวาออกเสียงได้ดีมากลูก ออกเสียงสะอาดแล้วก็เก็บรายละเอียดจังหวะ ได้ดีแล้วก็สื่อสารอารมณ์ดี
ครับ
ชื่นชมครับ
ขอบคุณครับ
10 ขวบเองลูกเอ้ย ลุงโน้ตกำลังจะบอกงี้ถึงแม้ว่าคุณพ่อคุณแม่จะไม่ได้มาหาหนูบ่อยนะลูกนะหนูต้องรัก
แสดงว่าลูกๆของปู่ย่าเขา
คุณปู่คุณย่าให้มากๆโรคภัยไข้เจ็บถ้าเราสู้กับมันเดี๋ยวหนูก็ต้องหาย สาธุขอให้สวรรค์มีตา และฟ้าอนุญาตให้หนูพบสิ่งดีๆบ้าง ขอบคุณคุณปู่คุณย่าด้วยนะครับที่ดูแลน้องธันวา หนูต้องเข้มแข็งหนูเป็นลูกผู้ชายสักวันหนึ่งหนูจะตอบแทนบุญคุณปู่ย่าได้ดีลุงโน้ตมั่นใจอย่างนั้นสู้กับมันนะลูกนะแม้แต่โรคภัยไข้เจ็บแม้แต่ชะตาชีวิต ลุงโน้ตเป็นกำลังใจให้ลูกวันนี้ ผ่านครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ผ่านลูก
ผ่านครับ
โอ้วิ่งไปหาปู่หาย่าเลย
เขาไม่ได้เสแสร้งไม่อ่อนแอ
คนเก่งของครู
ก่อนหน่อย สุดยอดเลยครับครูรักหนูนะลูกนะ เราจะสู้ไปด้วยกันนะครับสู้ๆเย้ รู้สึกดีใจนะครับภูมิใจว่าอย่างน้อย เราเป็นครูเนี่ยเราทำหน้าที่ ในความเป็นครูอย่างดีที่สุดแล้วการเป็นครูนี่ไม่ได้หมายความว่าแค่สอนหนังสือให้ผ่านไปแต่ละวันไม่ใช่เราเหมือนครูเหมือนเรือจ้างนะคะรับเด็กลงมาในลำเรือแล้วก็ต้องการส่งให้ถึงฝั่งเหมือนวันนี้คุณครูถือว่าคุณครูได้ทำให้เด็กคนนี้
ไม่ว่าจะต้องเจอกับอุปสรรคในชีวิตมากเพียงใด ก็ยังมีคุณครูที่คอยให้กำลังใจและเป็นตัวอย่างที่ดีให้น้องธันวาได้เดินไปข้างหน้าและสู้ต่อไป
มีความฝันว่าอยากเป็นครูครับพอใครลำบากผมได้ช่วยคนที่ลำบากเหมือนครูนภัสช่วยผมครับ
และนี่คือรอยยิ้มของนักสู้ตัวน้อยที่ชื่อว่าธันวา